สนับสนุนข่าวโดย
ไอเมื่อมีอาการไอ
ขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอด้วยมูคลิต มูคลิตมีตัวยาแอมบร็อกซอล
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอแนะนำมูคลิตจูเนียร์สำหรับเด็กมีตัวยาแอมบร็อกซอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงนะคะ วันนี้ 14 กรกฎาคม 2553 พบกับคุณศรีสุพางค์ธรรมวุฒิและดิฉันชมพูนุชตันทเศรษฐีนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ในข่าวภาคค่ำช่วงที่ 2 มีการนำเสนอในช่วง 7 วัน 7 อย่าง ก็มีภาพตำรวจกลุ่มหนึ่งนะคะ เข้าไปล็อกตัวเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็มีการตุ๊บตับเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีการใช้กำลังกันนั่นเอง แต่ว่าวันนี้นะคะ ผู้บังคับบัญชาของตำรวจกลุ่มนี้ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวแล้ว รายละเอียดติดตามได้ในข่าวภาคเที่ยงค่ะ
ค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะมีคำเตือนมาฝากโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนี่แหละค่ะตอนนี้ต้องบอกว่ามีโรคร้ายที่มากับความอ้วนแล้วก็กำลังคุกคามทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะคุณชมพูนุช
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นที่กังวลใจของสาวๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปก็คือบริโภคอาหารเร่งด่วน แล้วก็ขาดการออกกำลังกาย
ใช่
แต่ว่าเราไปขยายประเด็นกับคุณเกณฑ์ศิษย์แล้วก็คุณกำมลาศในช่วงท้ายนะคะ ก่อนอื่นไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามเพื่อแสดงความจงรักภักดีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชได้มีคณะบุคคลตลอดจนนักเรียนนักศึกษาได้ไปลงนามถวายพระพรพร้อมทั้งนำสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดีอาทิคณะครูนักเรียนโรงเรียนลาดปะเค้าพิทยาคมคณบดีคณะศิลปศาสตร์และผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีซึ่งก็ร่วมกับนักศึกษาจีนยูนานนอร์มอล University ซึ่งก็ได้นำซิ่วท้อมงคลทำจากกระเบื้องไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานชมรมผู้สูงอายุและอบต.สูงเนินจังหวัดนครราชสีมาส่วนบริหารโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีคณะที่ปรึกษาอนุกรรมการสวัสดิการเรือใบกรมชลประทานและนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมคณะด้วยค่ะ
ผู้แทนผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศตลอดจนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายชาติชายสุทธิกลมอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมด้วยผู้บริหารกรมราชทัณฑ์นำผู้แทนและผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษผู้ต้องราชทัณฑ์ที่พ้นโทษแล้วและผู้ต้องราชทัณฑ์ที่กำลังจะพ้นโทษจากเรือนจำกลางคลองเปรมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเรือนจำพิเศษธนบุรีทัณฑสถานหญิงกลางทัณฑสถานหญิงธนบุรีเรือนจำจังหวัดนนทบุรีและจากเรือนจำทั่วประเทศ 130 แห่งร่วมลงนามถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแฟ้มบันทึกจำนวน 55 เล่มซึ่งเป็นบันทึกความรู้สึกของผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศประมาณ 24,000 คนที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปีที่ 60 วันที่ 5 พฤษภาคม 2553 ที่ต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้โอกาสกลับตนเป็นพลเมืองดีนอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลต่างๆอาทิคณบดีคณะศิลปศาสตร์และผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและนักศึกษาจีนยูนาน Normal University เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์กลุ่มผู้ประกอบการเทศบาลป่าตอนจังหวัดภูเก็ตและนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆไปลงนามถวายพระพรด้วย
อภิสิทธิ์กรลุ้นผลปปช.สอบวันนี้ กรณีนายกรัฐมนตรีขอ3บริษัทมือถือส่ง SMS ให้ประชาชน 17 ล้านเลขหมายฟรี มาร์ค V11 ยอมรับโพสต์ด่านายกรัฐมนตรีประกาศขอขมา พร้อมอำลาเวที AF7 วันเสาร์นี้ นิตยสารชื่อดังอเมริกายกกรุงเทพมหานครเมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเช้านี้ที่หมอชิดนะคะพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคมค่ะ
ครับวันนี้นะครับมีข่าวดีให้ท่านผู้ชมติดตามถึง2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของผลงานของเด็กไทยที่สามารถไปคว้าแชมป์คณิตศาสตร์โลกนะครับมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียวส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่กรุงเทพมหานครก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยจริงๆนะคะอาจจะให้กำลังใจหลายคนได้ในภาวะที่บางคนบอกว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะในการที่จะใช้ชีวิตอยู่แต่ว่าไปดูเรื่องนี้นะคะใครที่ไปที่นี่ก็ต้องยิ้มกลับมากันทุกคนเลยนะคะเพราะว่าไปที่โรงพยาบาลศิริราชได้ทำความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเมื่อวานนี้นะคะมี
ใช่ครับ
ผู้แทนของทางคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นคณบดีคณะศิลปศาสตร์กับผู้บริหารมหาวิทยาลัยค่ะร่วมกับนักศึกษาจีนที่ยูนนาน Normal University ค่ะเมื่อวานนี้ได้นำซิ่วท้อมงคลทำจากกระเบื้องไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรวมไปถึงคณะที่ปรึกษาอนุกรรมการสวัสดิการเรือใบกรมชลประทานและนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นอกจากนี้นะคะยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมผู้บริหารกรมราชทัณฑ์นำผู้แทนและผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษผู้ต้องราชทัณฑ์ที่พ้นโทษแล้วและผู้ต้องราชทัณฑ์ที่กำลังจะพ้นโทษจากเรือนจำกลางคลองเปรมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเรือนจำพิเศษธนบุรีทัณฑสถานหญิงกลางทัณฑสถานหญิงธนบุรีเรือนจำจังหวัดนนทบุรีและจากเรือนจำทั่วประเทศ130 แห่งไปร่วมลงนามถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแฟ้มบันทึกจำนวน 55 เล่มค่ะซึ่งก็เป็นบันทึกความรู้สึกของผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศประมาณ 24,000 คนที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปีที่ 60 วันที่ 5 พฤษภาคมปี 2553 ซึ่งก็ต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้โอกาสกลับตนกลับมาเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ซึ่งนั่นก็เป็นบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ค่ะ
ดอกไม้เข้าเลยครับ ดอกไม้เชิญครับ เดี๋ยวท่านคอยโต๊ะครับ
ไม่ต้อง
ช่วงนี้ไปที่สเก็ตข่าวพบกับคุณสอนสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวแรกวันนี้ค่ะ ไปที่การแถลงข่าวการแสดงวัสดุอุปกรณ์การพิมพ์กันเลยนะคะ โดยระหว่างการแถลงข่าวอยู่นั้นนะคะ สังเกตว่าผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยหันควับไปเลยนะคะ สนใจสิ่งอื่นมากกว่าที่เขาแถลงกันอยู่บนเวที ก็เป็นเพราะว่าการเดินเข้ามาของนางแบบในงานนี่เองนะคะ เรียกว่าน้องจ๋าขโมยซีนเห็นเห็นเลยค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่านางแบบของเรานี่ใส่ชุดเข้าคอนเซปต์งานเป๊ะๆคือสิ่งพิมพ์ เสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับนี่ก็มีการประยุกต์ดัดแปลงมาทั้งสิ้นเลยนะคะ ดูสิคะต้มหูของน้องสาวเนี่ยก็บอกว่าห้อยหนังสือมาทั้งเล่ม แต่ว่าเป็นเล่มจิ๋วขนาดนี้นะคะ ก็เป็นการรวมเพลงรักชาติอ่านได้จริง ๆ ด้วยค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของเราที่แสนอุดมสมบูรณ์
แต่งานนี้เขาบอกว่าท่านสุภาพบุรุษถ้าอยากจะอ่านยากนิดนึงนะคะ แล้วยังต้องใช้แว่นขยายช่วยอ่านได้ไหมคะ ฟังสิคะ
ผมอ่านไม่ออก
จริงหรือเปล่าคะท่านหาไม่เห็นหรือว่าท่านไปดูอะไรหรือเปล่าคะ
สงสัยคุณพี่จะตะลึงในความงามของน้องสาวเขามากกว่าใช่ไหมคะ และสเก็ตข่าวต่อมานะคะ เราไปชมงานย้อนรำลึกวันวานกันเลยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็บอกว่าจัดขึ้นเอาใจผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นว่าก่อนจะเป็นปัจจุบันนี้นะคะ เมืองไทยเป็นอย่างไร แต่สังเกตว่าผู้มาร่วมงานส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นแต่ว่ารุ่นใหญ่นะคะแล้วก็บรรยากาศในงานย้อนรำลึกวันวานอย่างร้านตัดผมร้านนี้คุณตานี่มานั่งเฝ้ารอตัดผมบอกว่าอยากตัดเอาบรรยากาศ และแต่ละจุดในงานก็มีคนคอยอธิบายผู้มาเที่ยวชมงานใช่ไหมคะ แต่ว่าที่โรงเรียนตลพัฒน์ศึกษาจุดนี้ผู้มาเที่ยวชมงานคือคุณลุงคนนี้ขอเป็นผู้อธิบายเองเป็นเพราะอะไรไปฟังค่ะ
ผมจบปีสุดท้าย 2499 ที่มีป.4 ปีสุดท้ายของกระทรวงศึกษาธิการศิษย์เก่าในโรงเรียนเก่าผม
Okay. Yeah.
เจอแล้วค่ะศิษย์เก่าปี 2499 รุ่นสุดท้ายตัวจริงเสียงจริงค่ะ และสเก็ตข่าวส่งท้ายวันนี้นะคะ เราไปกันที่จังหวัดชัยนาทเลยค่ะ ไปชมการแถลงข่าวการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีนะคะ ซึ่งในปีนี้เขาบอกว่ามีการสร้างสีสันเพื่อให้งานเนี่ยสนุกมากขึ้นค่ะ ด้วยการเพิ่มการแข่งขันเรือแบบชาวบ้าน อย่างการแข่งขันพายเรือชักเกยอร์ลำเดียวหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะลำเดียวจะแข่งกันอย่างไร ว่าแล้วคุณจำลองโพสุขผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทก็อาสานำผู้บริหารลงสาธิตให้ดูนะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยทีมละ2คนหันหลังให้กันแล้วก็ลงเรือลำเดียวกันพายเข้าหาเส้นชัยค่ะโอ้ยแต่ละคนนี่พายกันไปไหนไม่ถึงฝั่งฝันสักทีค่ะเป็นเพราะอะไรชมภาพนี้ค่ะ
เอาหัวเรือไปทางไหนเอาเรือแล้วมาแข่งเอา ตอนนี้เอาคุณเจ้าสาวคนนั้นสายครับไปแล้ว ลงจริงๆ
Wow.
โอ้โหถ้าเรือไม่ล่มซะก่อนนะคะท่าทางจะแข่งกันยันเกษียณแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในสเก็ตข่าวสวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วนะคะติดตามชมละครด้วยแรงอธิษฐานกันต่อค่ะ
และพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะ ปุญญังโจเรหิทูหรัง ความดีโจรลักขโมยพาไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะและปิดท้ายภาพข่าววันนี้